ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have a Nui's Day ค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาให้กับเพื่อนๆนะคะ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ 3 และเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่มีฝนตกหนักนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นไปทางภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ตอนนี้เรามารับชมและรับฟังกันเลยนะคะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ฉบับที่ 3 ค่ะ ลงวันที่ 12 มิถุนายน 2564 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นะคะ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 18.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 110.5 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อนค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกีย และเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 12-13 มิถุนายน 2564 ลักษณะเช่นนี้นะคะ ส่งผลทำให้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบนค่ะ จึงทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนะคะ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือช่องทางหนึ่งนะคะ ก็ช่องของนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้กับเพื่อนๆตลอดนะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย